ชาเขียว ชาเขียวก็มีสรรพคุณหลายด้านนะคะ แต่ตอนนี้เราจะพูดเรื่องสรรพคุณทางยาของชาเขียว ตามตำราแพทย์จีนได้กล่าวถึงการใช้ชาเขียวในการรักษาโรคต่างๆ มาเป็นเวลานาน โดยสรรพคุณของชาเขียวในการช่วยรักษา ข้อมีช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะ ช่วยรักษาภาวะซึมเศร้า มีส่วนช่วยแก้หวัด แก้อาการร้อนใน ขับสารพิษและขับเอือในร่างกาย ช่วยแก้อาการเมาจากการดื่มสุรา ทำให้สร่างเมาได้เป็นอย่างดี มีส่วนช่วยในการลดน้ำหนัก มีส่วนช่วยในการเพิ่มจำนวนแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ ซึ่งช่วยในการล้างสารพิษและกำจัดพิษในลำไส้ได้ ช่วยป้องกันการเกิดลิ่มเลือดในร่างกาย ป้องกันตับจากภาวะพิษต่างๆ รวมทั้งป้องกันโรคเกี่ยวกับตับทั้งหลาย มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ต้านจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ ต้านเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัส และเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดอาการอาหารเป็นพิษ มีส่วนช่วยในการขับปัสสาวะ ช่วยป้องกันนิ่วในถุงน้ำดีและนิ่วในไต ช่วยในการห้ามเลือดหรือทำให้เลือดไหลช้าลง มีส่วนช่วยป้องกันโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ซึ่งเป็นโรคที่เกิดจากการอักเสบส่งผลทำให้ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อและข้อต่อ โดยมักเกิดขึ้นในวัยกลางคน ใช้เป็นยาพอกเพื่อรักษาแผลอักเสบ แผลผุพอง ฝีหนอง ไฟไหม้ รวมทั้งช่วยบรรเทาอาการผดผื่นคัน แมลงสัตว์กัดต่อย และใช้เป็นยากันยุง รวมทั้งแก้ผิวแห้งได้ มีส่วนช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย และช่วยระบายความร้อนบริเวณศีรษะและเบ้าตา ทำให้ตาสว่างไม่ง่วงนอน และยังช่วยให้หายใจสะดวก รู้สึกสดชื่นขึ้นอีกด้วย ช่วยแก้อาการท้องร่วงท้องเสียท้องบิด มีส่วนช่วยแก้อาการกระหายน้ำ ช่วยระบายความร้อนออกจากปอด และช่วยขับเสมหะนะคะ เป็นยังไงสรรพคุณเยอะใช่ไหม ที่ผ่านมาทั้งหมดคือสรรพคุณทางยานะคะ ทีนี้ชาเขียวกับฤทธิ์ทางยา ถ้าเป็นชาเขียวกับฤทธิ์ทางยา ชาเขียวมีฤทธิ์ยับยั้งภาวะสุขภาพต่างๆ ดังนี้นะคะ คือช่วยลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดี เนื่องจากว่ามีงานวิจัยที่ระบุว่าสารคาเทชิน มีฤทธิ์ช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานและไขมัน ซึ่งสารนี้พบได้มากที่สุดในชาเขียว มีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอล และระดับน้ำตาลในเลือด มีฤทธิ์ป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งต่างๆ และมีสารโพลีฟีนอลที่ช่วยยับยั้งการสลายของกระดูก มีสารที่ช่วยเพิ่มมวลกระดูกและยับยั้งการเจริญของเซลล์ สลายกระดูกออสติโอคลาสด้วย สารคาเทชินช่วยยับยั้งการอักเสบและช่วยสร้างเส้นใยในตับ นอกจากนี้ยังช่วยยับยั้งการเกิดไขมันพอกตับ และช่วยป้องกันไม่ให้มะเร็งลุกลามมาที่ตับ ทั้งยังมี แอลทีอะนีนที่มีส่วนช่วยในการลดอนุมูลอิสระ ทำให้ผู้ป่วยได้รับผลข้างเคียงจากการทำเคมีบำบัดน้อยลง จากการศึกษาพบว่า สารคาเฟอีนและแอลทีอะนินช่วยให้สเปิร์มมีอายุ นานขึ้น และสามารถปฏิสนธิได้ดีขึ้นนะคะ